Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกๆคนทุกๆท่านก็ด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผม DarkNice DN อีกเช่น
เออครับ
สำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปว่างๆของพวกเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรทำก็มานั่งกินข้าวกัน เห็นเลยก็จะแบบแย่งกินกันเหมือนตอนนั้น ก็ใครวะเนี่ย เฮ้ย มึงใครอ่ะ
คนหล่อครับ
ป่าครับคนบ้าครับถอดเสื้อมาถ่ายคลิป
เดี๋ยวกูตีทีบเลยอะ
โอ้ย เหลี่ยมจัดอ่ะ
ก็ ตอนแรกก็วันนี้ไปถ่ายคลิปสรุปไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนก็เลย
ได้
มาทำอะไรกินกัน
ได้หวังครับ
เรื่อย
ก็คือคนถ่ายไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ถ่าย
ๆประมาณนั้นกูว่าใช่
เราไม่กินเลย
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับไปลงคลิปเหมือนเดิม
แก้ว
พอกินข้าวเสร็จก็มาเล่นบาสก็ตามเคย
โอ้
อืม
เรียบร้อยโดนหน้า
เยี่ยมเยี่ยม ส่วนคุณทำอะไรครับ
ผมนั่งดู TikTok ครับ
ง่วงยัง
ใกล้ง่วงแล้ว
ใกล้ง่วงแล้ว และก็นี่ก็คือเรื่องปกติเวลามันมาบ้านผมนะทุกคนมันก็จะมาเล่นบาสกันอยู่อย่างเงี้ย ชูดข้ามไปข้ามมาตามเคย ส่วนเราก็ต้องมานั่งดูมันเล่นกับหมาโง่อีกหนึ่งตัว มานั้น สัปดาห์นี้ก็จะลงแต่คลิปสั้นนะครับ ทุกคนคลิปยาวก็ไม่ได้ลงเลย เพราะว่าไม่รู้เราจะทำอะไร ตอนนี้อยู่ในช่วงคิดการใหญ่กับน้องๆพรุ่งนี้ว่าเราจะทำอะไรกันดี ก็ สัปดาห์หน้าก็น่าจะได้ลงเหมือนเดิม โอเค
Eagle double G. Eagle double G.